ใครที่ติดปัญหานี้ครับคือไม่รู้ว่าจะชวนเดทยังไงไม่รู้ว่าจะชวนยังไงให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยเขารู้สึกว่ามันดูไม่ลุกล้ำเกินไปมันดูเนียนๆมันดูเป็นธรรมชาติคลิปนี้ครับผมจะบอกว่าคุณต้องชวนเดทแบบไหนมันถึงจะเนียนและเป็นธรรมชาติที่สุดและมีโอกาสทำให้เขาเนี่ยไปเดทกับคุณได้ง่ายมากขึ้นด้วยก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคนจะยอมไปเดทด้วยเนี่ยมันต้องมาจากการที่ว่าเขารู้สึกดีที่ได้คุยกับคุณซึ่งไอ้สิ่งพวกนี้มันสามารถวัดได้จากการพูดคุยว่าเขามีการพูดคุยกับเราเนี่ยแบบไหนถ้าเป็นการคุยแบบ3วันตอบทีถามคำตอบคำอันนี้ชวนเดทคงไม่ไปแต่ถ้าหากว่าเป็นการคุยแบบว่าต่อเนื่องและมีการถามไปถามมาอันนี้มีโอกาสชวนเดทและเขาไปสูงซึ่งอันนี้มันเป็นด่านที่คุณต้องผ่านก่อนถ้าหากว่าคุณผ่านด่านนี้แล้ววิธีการชวนเดทคุณต้องทำแบบนี้ครับก็คือข้อที่1คุณต้องหาจุดเชื่อมโยงให้เจอครับคุณต้องรู้ว่าคุณและเขาเนี่ยมีอะไรที่ชอบเหมือนกันหรือเปล่าสมมติคุณคุยกับคนคนหนึ่งแล้วคุณอยากรู้ว่าเขาชอบเหมือนคุณไหมสมมติว่าคุณชอบกาแฟแล้วกันคุณลองถามเขาว่าเฮ้ยปกติเป็นคนชอบดื่มกาแฟไหมชอบดื่มกาแฟแบบเมล็ดพันธุ์แบบไหนอะไรเงี้ยคุณต้องลองชวนคุยดูในเรื่องที่เขาสนใจหรือถามว่าแบบมีคาเฟ่ไหนที่ชอบไปประจำไหมมีร้านไหนที่ชอบไปนั่งทำงานหรือเปล่าเนี่ยคือการหาจุดเชื่อมโยงคุณต้องรู้ว่าเขาชอบอะไรซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้ไม่ใช่เรื่องกาแฟแต่คุณจำเป็นต้องรู้ว่าคุณและเขาชอบเหมือนกันไหมเพราะมันจะง่ายต่อการชวนไปเดทพอคุณรู้ปุ๊บว่าเขาชอบกาแฟเหมือนคุณต่อมาข้อที่2ครับคุณต้องหาสถานที่ที่มันสอดคล้องกับความสนใจของเขายกตัวอย่างเดิมสมมุติว่าคุณกับเขามีความสนใจเหมือนกันเรื่องกาแฟใช่ไหมอันเนี้ยถึงจุดที่คุณจะชวนเดทได้ละให้คุณลองบอกว่าเฮ้ยผมมีร้านกาแฟร้านหนึ่งที่มันเป็นเมล็ดพันธุ์แบบประกวดที่ที่อื่นเนี่ยผมไปลองกินมาแล้วรสชาติยังสู้ตัวนี้ไม่ได้เลยผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยรสชาติมีความพิเศษแล้วผมก็ไปร้านเนี้ยประจำเลยอันนี้ยังไม่ได้ชวนนะแค่บอกว่าไปร้านนี้ประจำเพื่อเช็คว่าเฮ้ยเขามีความสนใจร้านนี้ไหมถ้าเขารู้สึกตื่นเต้นรู้สึกแบบถามเกี่ยวกับร้านนี้เยอะๆแล้วคุณก็คุยกันไปคุยกันมาอันนี้แปลว่ามีโอกาสสูงที่เขาจะสนใจร้านนี้นั่นแปลว่าโอกาสที่คุณจะชวนเขาไปได้ก็มีสูงมากๆละต่อมาข้อที่3อันนี้คือการชวนจริงละให้คุณชวนอย่างนุ่มนวลครับการชวนแบบนุ่มนวลคืออะไรการชวนแบบนุ่มนวลคือการชวนที่ให้เขามีพื้นที่ในการปฏิเสธได้และไม่รู้สึกอึดอัดว่าเขาจำเป็นต้องมาแต่มันเป็นคล้ายๆกับความบังเอิญเป็นคล้ายๆกับความไม่ตั้งใจยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณชอบกาแฟเมล็ดพันธุ์แบบนี้ผมว่าที่เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดพอดีวันเสาร์เนี่ยผมว่าผมจะไปนั่งดื่มพอดีถ้าคุณว่างๆมาได้นะผมว่าจะไปนั่งทำงานสักชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรประมาณนี้บางคนจะมองว่าถ้าชวนแบบนี้มันดูเหมือนไม่ชวนจริงจังหรือเปล่าหรือว่ามันจะดูเป็นการชวนอ้อมๆไปหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะปฏิเสธหรือเปล่าผมจะบอกแบบนี้ครับว่าถ้าหากว่าเขาไม่อยากมาคุณจะชวนแบบไหนเขาก็ปฏิเสธได้แต่ถ้าหากว่าเขาอยากมาคุณจะชวนแบบไหนเขาก็มาแต่การทำแบบนี้มันเป็นเหมือนการเพิ่มศิลปะในการชวนทำให้เขารู้สึกว่า มันดูนุ่มนวลดีมันดู smooth ดีและมันดูไม่กดดันอีกฝ่ายมากจนเกินไปและต่อมาข้อสุดท้ายครับข้อที่4ข้อนี้สำคัญมากครับคือคุณต้องเคารพการตัดสินใจของเขาถ้าเขายังไม่พร้อมยังไม่สะดวกไปยังไม่ว่างหรือมีความลังเล อย่าพยายามฝืนชวนต่อ ไม่จำเป็นต้องไปบอกว่าเอ้ยผมไปตอนเย็นก็ได้นะเผื่อคุณว่างมา ผมไปอีกวันก็ได้นะเผื่อคุณว่างมา บางทีเนี่ยเขาปฏิเสธ มันอาจจะเป็นการปฏิเสธอ้อมๆ จริงๆแล้วเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะไปกับเราก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นให้เคารพการตัดสินใจของเขา และคุยต่อไปตามปกติ ค่อยๆ สร้างความสัมพันธ์ต่อไปก่อนให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นก่อน แบบเนี้ยเขาจะไม่รู้สึกอึดอัด แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยพยายามตื้อพยายามจะให้เขาไปให้ได้ เขาอาจจะรู้สึกได้ว่าคุณไม่เคารพการตัดสินใจของเขา และคุณทำให้เขารู้สึกอึดอัด และอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจบลงก็ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญครับ ถ้าคุณเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้นะ การชวนเดทของคุณก็จะดูมีศิลปะมากขึ้น ดูมีสีสันมากขึ้น ดูน่าไปมากขึ้น และดูน่าสนุกมากขึ้น ถ้าหากว่าใครอยากรู้ว่ามันต้องคุยกันถึงจุดไหน ถึงจะชวนไปได้ มันต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ถึงจะชวนไปได้ ต้องคุยแบบไหนถึงจะสนิทกันได้ ผมมีคอร์สที่ชื่อว่า Addicted ครับ คอร์สนี้จะสอนคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมดว่าคุยยังไง ถึงจะทำให้เขารู้สึกสนุกที่คุยกับเรา พร้อมกับสคริปต์ที่ผมเตรียมมาให้เป็นร้อยๆข้อเลยว่าเฮ้ยคุณต้องคุยแบบนี้นะช่วงนี้ และช่วงพ้น1เดือนไปต้องคุยแบบนี้ มีแต่ละระยะระยะว่าเอ้ยต้องคุยแบบไหน ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับคุณสามารถทักไลน์มาที่ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ